ใส่ขนาดนั้นยังหนัก
โอ้ อะไรบ้างอะไรบ้าง
เสียงเริ่มแล้วอ่ะ
ข้างบนหนาวไงข้างล่างสั้นไง เบาแอร์ได้ป่ะเนี่ยตายแล้ว
ไม่เป็นไรถ้าคนเยอะไงมันต้องเปิดแอร์ ไม่งั้นมันหายใจไม่ออก เปิดกี่ตัวตัวเดียวสอง
ที่เราพูดวนไปวนมาเรางงเหมือนกันนะ เฮ้ยเราอัลบั้มแล้วนี่แล้ว อ๋อนี่ไงไปเกาหลี
เกาหลีนะ
นี่จริงเราเนี่ย
เด็กกัน มีตัวหนึ่ง
เขาอยากเห็นที่มันเป็นแบบเขาอยากเห็นตอนที่เราแบบวี
เฮ้ย
โอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่เราไปนี่
เอาดิ หนาวไม่ไหวแล้ว
อ้าวคุณลุง
คิดถึงพี่โอ
วันนี้ไม่จะวันนี้จับปูใส่กระด้งมาก จำได้เลยวันนี้ที่เราไปมันเจอพวกพี่ใช่ครั้งแรกแพงมาก
แล้วที่เราแบบเสีย
มันจับชิ้นนี้ด้วยตอนที่เราจับ ฉลากเฮ้ยไม่ฉลาก
ไม่จับมันมีจับอ๋อแต่เรื่องเพลงไง
อ๋ออันนี้เขาเลือกมาให้ก่อนค่ะแต่ว่าส่วนพวกเพลงอะไรเงี้ยก็ช่วยกัน
เมื่อกี้เนี่ยมัน จุด
เขาดูมาแล้วว่า อ๋อแล้วไงเขาย้ายที่
อะไร ทำไม
เปรี้ยวมาก
เมื่อคืนพวกไปหาเราไม่มีใจเข้ามา ดี เดี๋ยว เมื่อคืนพวกไปหาเราเนี่ยเปลี่ยนเบอร์มือถือเฉย เออหาดูดิ
เป็นไอเนี่ย ต้องของหนูมี ของหนูก็
เออเนี่ยไม่ออกแนวผู้ชาย
อุ้ยนี่ไงจริงเรา
เฮ้ยนั่งเกาใหญ่เลยเว้ย
Earthquake มาเยือนขนาดนี้นี่เรียกว่าเป็นทีมสีเขียวทีมที่รักโลกใช่ไหม เจอกันตัวจริงเลย 19 ธันวาคมนี้นะคะ ที่สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ กับกรุงศรี AF Fan Festival เจอกันค่ะ
สวัสดีครับผม พวกเรานะฮะทีมโวเคโน่
พอมาในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ ขอให้ทุกคนติดตามไว้จองที่ไหนคะบ้าง
www.v-booking.com
ที่ไหนคะ
สนามกอล์ฟจุฬาลงกรณ์ค่ะ ครับผมก็อย่าลืมนะฮะแฟนๆ AF หรือว่าแฟนๆพวกเราทุกคนที่อยากจะรู้จักเรามากขึ้นอยากเห็นผลงานของพวกเรานะครับ อย่าลืมไปเจอกันได้นะครับ พบกันในงานกรุงศรี AF Fan Festival ครับผม
ก็ซุ้มของพวกเรานะครับจะมีความมันความสนุกยังไงนะครับ แล้วก็โชว์ของพวกเราเนี่ยจะเจ๋งแค่ไหนครับ อยากพบกับพวกเราซื้อบัตรได้ที่ v-booking.com
ใช่ค่ะก็ไปเจอพวกเราได้นะคะที่สนามจุฬาลงกรณ์ค่ะ 19 ธันวาคมค่ะ
แล้วเจอกันครับ
ก็
แล้วก็ขอฝาก
เจบอกปิดเอฟ
ฝากใจกับพวกเราชาว
เจบอกโอกาส
ซับซีโร่ยูไนเต็ดด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆที่กรุงศรี
ไปก็ต้อง
ก็วันนั้นพี่นุ้ยให้เลือกไปแล้วจำไม่ได้แล้วว่าเลือกทีมอะไร
นี้นะคะ
ใจได้มันเยอะมาก
02 900 9 เดี๋ยวให้เรากด4ครับผมเจอกัน
เจอกันครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
พร้อมอ่ะ
3 2 1
โอ้เป็นไงล่ะ
ใครอยากอยู่ทีมไหนนะวันนั้นไปเจอกันได้
เลือกสีให้ถูกด้วยนะ
แต่ว่าภายใต้ที่ว่าแต่ละทีมเนี่ยแต่ว่าเขาเรียกว่าไงอะธีมก็คือความสามัคคีนั่นแหละนะครับ การรวมตัวกัน
ใช่การตัวของ F 2 F
นี่ครับ
นะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเปิดรับสายโฟนอินนะคะ ก็โทรมาพูดคุยกับสามสาวได้ค่ะ ที่เบอร์ 027312000 ค่ะ
ครับช่วงนี้ขอขอบคุณ N Content ผู้นำบริการด้านดาวน์โหลดนะครับโหลดเพลงละครในใจกดเลยครับ
ดอกจัน 492249แล้วกดโทรออกค่ะ
ลุ้นรับของรางวัลกันทุกสัปดาห์โดยเฉพาะถ้าเกิดว่า random แล้วแบบดวงดีก็จะได้รับแบตเตอรี่นั่นเอง
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ
พี่เบอร์อะไรนะคะ
เฮ้ย เปลี่ยน
อ่ะ
ไม่ซื้อของฝากกลับมาโดนแน่
มาถ่ายตอนไหนอะ
ใช่ไอ้นี่
เขาเกาหลีไปรัสเซียไป
เขาไม่ อันเนี้ยถ่ายตั้งแต่หนังสือยังไม่เสร็จอ่ะ
เขาไม่แพ้
จริง
ใครคะเฮ้ยหนูเชื่อเลย
ก็เขาบินทุกอาทิตย์อ่ะ ใช่ป่ะเดือนที่ผ่านมานี้เขาบิน3 อาทิตย์ด้วย แต่เกาหลีเนี่ยไม่ได้พวกซีฟู้ดเลยนะ
หนูบอกแล้วไปรัสเซียไม่ได้กลับมา
ไม่ได้
โทรศัพท์ฉัน
แล้วเตะทำไม
มันหล่นรอบที่10ละซัมซุงแคนดี้เนี่ยน่าจะเจ๊งแล้วแหละ
บ้าตาซื้อรุ่นเดียวกับเขา
หรอ
ตาสีส้ม
อยาก
Miracle ได้ขนาดนี้มีเพียง 12 Plus Miracle BB Powder ด้วยส่วนผสมสารสกัดจากเกาหลีแท้ๆเซยุเอเอัศจรรย์ความงามแบบเกาหลี12 Plus Miracle BB
อะไรวะ
เฟิร์มกับไออาร์ตไปแล้วอะแต่ยังไม่ได้โทรไปหา
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
จบ คือเที่ยว
เดี๋ยวเมื่อกี้ หยิบอย่างนี้อยู่เลย
ผมเปลี่ยนแล้ว
เอ้า เปลี่ยนบอก
อ้าวเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ฟรี
ช่วยยก
เปลี่ยนตอนไหนวะ
นี่ครับพวกหนูนั่งเฉยๆเฉยๆนะคะ เดี๋ยวตั้งตัวไม่ถูกอีกพี่กำลังหยิบอย่างนี้เลย
อ้าวแล้วป้ายไม่มีเหรอ เฮ้ยแล้ว ฟิวเจอร์ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว
หมดเดือนนี้
ไม่ใช่ยังไม่หมดสิ้นเดือนเลยนะ
อะไรวะ
แล้วก็เขาก็ใจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอา
นี่นะคะพี่ปีโป้
พี่ออก
สไปซี่แบบนี้สิคะหน้าปกน้องยิปโซ
ข้าวหลังบอกล่วงหน้าหน่อยสิ
คุณพี่ควรอ่านไว้ค่ะ อย่างเช่นค่ะเคล็ดลับควรทาก่อนนอนเพื่อผิวสวยสุดท้ายนะคะพี่ปีโป้
ต้องอยู่เฉยๆไม่มีป้ายไง
ต่อเวลานะคะ คู่นี้นะคะที่ต้องการมากที่สุดเลย
ป้ายไม่ต้องไม่มีป้าย เป็นอะไรสไปซี่เหรอ
สนับสนุนโดย
เฮ้ย
บอกเลย
กลับมาช่วงนี้เราอยู่กับนิตยสารสไปซี่ครับ
ใช่ค่ะ
นิตยสารผู้หญิงที่มียอดขายสูงสุดนั่นเอง
ปกใหม่สวยเจิดนะ
ชอบมากนะปกนี้นะ น้องยิปโซนั่นเองนะครับอ่ะตัวตุ่นยิกสู้ๆ นะครับช่วงนี้เราเปิดรับสายคุณอินกันแล้วนะครับทางเบอร์ 027312000 นะครับ
ใช่
อ่ะอะไรเนี่ยคุณยายยิกอยากน่ารักไปกว่านี้ได้เปล่า
เฮ้ยข้อความนี้เมื่อครั้งที่แล้วอีกคนข้างบนเนี่ยเมื่อครั้งที่แล้วก็ส่งมา
เอ๊ะมีคนทำ
นั่นแหละ
ใครนั่นน่ะ คนไม่อยู่ในนี้แน่นอน
นี่เลยเขาจะไปดูพี่แม็กกับน้องซอนจูบูจูบู คนข้างบนอีกแล้ว
คิดไม่ออกว่าจะส่งอะไรดีแล้ว
กุญแจน่ารักไปไหน
ใช้เพลงหนูได้นะคะ อย่าน่ารักกว่านี้
ดิวใช่ป่ะ
ดิว
สายแรกมาแล้วครับดิวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับคุณดิวเหรอครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ดิวใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะแอนค่ะ
แอนอ้าวนะไม่ได้คนละตัวอักษรเลยนะ
ไม่ได้ไก่อ่ะคุณแอนโทรจากไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
แอนนี่เป็นแฟนคลับเองแอนว่าเลยจ้า
ค่ะ ก็จะมาติดตามผลงานของน้องซอนนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะพี่คนอื่นด้วยนะคะ
ค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วไม่ทราบว่าน้องจะถ่าย MV เมื่อไหร่คะ
หนู
ว่าแหละ
หนูคะหนูถ่ายวันอาทิตย์ค่ะ พอกลับมาจากคอนเสิร์ตใช่ค่ะ แล้วก็ถ่ายเลยค่ะ ใช่ แต่ว่าพี่คะสถานที่เนี่ยยังไงเดี๋ยวหนูจะอัปเดตใน Exclusive Club นะคะใช่หนูยังไม่แน่นอนในสถานที่เลยค่ะ
แล้วคุณแอนไปป่ะครับวันที่19อะครับ
ค่ะไปค่ะ
แต่ว่าซื้อบัตรแล้วใช่ไหม
ซื้อแล้วค่ะ
แล้วนะโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ